สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ บรรยากาศเดิมๆนะครับ ยามดึกนะครับ นี่ก็ เวลาที่ก๊อฟถ่ายทำก็น่าจะประมาณ4 ทุ่มแล้วนะครับ4 ทุ่มแล้วเพราะข้างนอกมืดมาก นะครับ แต่วันนี้นะครับพรุ่งนี้มีส่งมอบเช้านะครับ ก็เลยต้องถ่ายวันนี้นะครับ ก็เป็น รถที่ก๊อฟจะมาถ่ายเนี่ยเป็น XLT นะครับเป็น XLT นะ ลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้คลิปแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับ สามารถไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ที่ก๊อฟรีวิวนะครับ ก็อยู่ใน playlist นะครับ แล้วก็วิดีโอนะในช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ อันนี้ก็มารีวิวคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งที่ ส่งลูกค้าแล้วกันไม่เอ่ยชื่อนะครับ ไปส่งลูกค้าตอนเช้า นะครับ ไปส่งลูกค้าตอนเช้าก็ เช้ามากแน่นอนมารีวิวไม่ทันก็เลย วันนี้เลยนะครับ รถที่ก็มารีวิวนะครับ ก็จะเป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger XLT XLT นะครับ ก็จะมีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดา และเกียร์ออโต้ นะครับ มีจำหน่ายทั้งแคปและ 4 ประตู แต่วันนี้เราจะมาคุยกันที่ 4 ประตูนะครับ เรามาโฟกัสกันที่ 4 ประตู นะครับ 4 ประตูเนี่ย เกียร์ธรรมดาก็ 6 สปีด เกียร์ออโต้นะครับก็ 6 สปีด นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 เกียร์ 6 สปีด 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร นะครับ ราคาจัดจำหน่ายนะครับ 889,000 บาทสำหรับเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ 934,000 บาท รถรุ่นนี้นะครับ มีจำหน่าย 5 สี สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทา สีดำ สีน้ำเงิน ไม่มีเพิ่มราคาเลยสักสี นะครับ สามารถเพิ่มแพ็กเกจได้ นี่คือ จุดเริ่มต้นของการเริ่มแพ็กเกจนะครับ ก็คือที่ XLT เกียร์ออโต้เพิ่ม 30,000 เกียร์ธรรมดาเพิ่ม 40,000ทำไมเพิ่มไม่เท่ากัน เพราะโดยพื้นฐานนะครับ เกียร์ออโต้จะมีระบบ ESP TCS HLA ROM มาอยู่แล้วนะครับ หรือ ภาษาไทยแล้วกันง่ายๆนะครับ ก็เสถียรภาพการทรงตัว ป้องกันล้อหมุนฟรี ออกตัวบนทางลาดชันนะครับ แล้วก็ป้องกันการพลิกคว่ำมีมาอยู่แล้วในเกียร์ออโต้นะ เกียร์ธรรมดาไม่มีนะครับ ตอนเพิ่มแพ็กเกจก็เลยราคาไม่เท่ากัน 30,000 กับ 40,000 นะ และเพิ่มแพ็กเกจได้อะไรบ้างนะครับ ที่เพิ่มเหมือนกันเลยก็คือเซ็นเซอร์หน้าหลัง นะครับ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ รักษารถให้อยู่ในช่องทาง แล้วก็ เบรกนะครับ อัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดิน ก็พูดง่ายๆครับแพ็กเกจ A แพ็กเกจเดียวกับตัวสปอร์ตเลย นะครับ แพ็กเกจเดียวกับตัวสปอร์ตเลย แต่เกียร์ธรรมดาก็จะได้เรื่องของพวก ESP ตามไปด้วย นะ ราคาก็เลยแพงกว่า เรามารีวิวรถดีกว่านะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ หลังจากเรารู้เบสพื้นฐานของตัวรถแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลย นะครับ คันนี้นะครับ คอนเซปต์ที่ได้มาคือแบบเข้มๆนะครับ เท่ๆ เราก็จะแต่งตัดดำนะครับ ตามสไตล์ฟอร์ดเรา กระจังหน้าครับ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์ตัวหนังสือฟอร์ดนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจริงๆเลือกสีได้นะครับ แต่คันนี้คุมโทนมากๆนะครับ ต้องบอกเลยเนี้ยบนะครับ เนี้ยบมาก ไฟ LED นะครับ สีส้ม 3 จุดนะครับ เห็นไหมตัวข้างในเป็นรังผึ้งสีดำเหมือนกันนะครับ สวยนะครับ สีดำกระจังหน้าสีดำมันได้ดุนะครับ ได้เข้ม อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือครอบไฟหน้านะครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ดูนะครับ การเก็บเหมือนที่บอกนะครับ คันนี้ ต้องการคุมนะครับ ก็นี่เลยดำหมดไม่มีตัวหนังสือตัดแดง ใครต้องการแบบนี้แจ้งก็ได้นะครับ แจ้งก็ได้นะ ต้องแจ้งก็ก่อนนะ เพราะว่าโดยปกติจะมีสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบนี้แจ้งก๊อป ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED นะครับ ก็ไฟตัวเดียวกับ Wildtrak แหละนะครับ ไฟตัวเดียวกับ Wildtrak ขับ 2 เลย เต็มระบบเหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหลอดไส้นะ หลอดฮาโลเจนก็เป็นไฟสีเหลือง นะครับ แล้วก็มีตัวโครเมียมรอบตัวไฟตัดหมอกนะครับ ก็เพิ่มความหรูหรานะครับ แล้วก็โดดเด่น นะ รถรุ่นที่ไม่มี ไม่ใช่ Matrix LED ก็ได้ครับหรือไม่มีโปรเจคเตอร์เนี่ยครับ ตัวเพิ่มแสงสว่างไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ จะอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ มีทุกรุ่นที่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงาน XLT Sport Wildtrak ขับ 2 ตอนเราเลี้ยวนะครับ หรือเราเปิดไฟเลี้ยว จะมีไฟเพิ่มแสงสว่างตรงนี้ นะครับ กันชนหน้านะครับสำหรับรุ่น XLT เนี่ยคือสีเดียวกับตัวรถนะครับ รถสีไหนกันชนสีนั้นนะครับ ไม่มีสีตัดเลยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถล้วนๆนะครับ แล้วก็ มีห่วงนะครับ ห่วงไว้ลากนะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้าย นะครับ จุดเดียวนะ จะไม่เหมือนตัวสปอร์ตกับ Wildtrak นะครับ ที่มีคู่นะ ตัวนี้มีจุดเดียว ครับ แล้วคันนี้เพิ่มแพ็กเกจ นะครับ คันนี้เพิ่มแพ็กเกจก็คือรถที่เรามารีวิวเนี่ยราคา 964,000 บาท นะครับ เพิ่มแพ็กเกจ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้ นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่กระจก ถ้าสังเกตดีๆจะมีเห็นไหมครับ มีจุดข้างบนอยู่บนกระจกนะตรงกลาง ดูข้างหน้าเข้มมาก ด้านข้างครับ ซุ้มล้อเป็นแบบใหม่ นะครับ 5.5 นิ้ว นะ 5.5 นิ้ว เป็นสีดำด้านนะครับไม่มีหมุด นะไม่มีหมุดตอนเรามาดูใส่กับล้อเดิม มันจะไม่เหมือน6นิ้วนะใกล้เคียงแต่ก็ไม่เหมือนนะครับถ้าดูอย่างเงี้ยโอเคลูกค้าบอกว่ามันก็ เยอะแต่ลองดูนะครับจริงๆแล้วอ่ะตัวเนี้ย สวยสวยก็โดยส่วนตัวแล้วกันเนาะแล้วแต่ลูกค้าแต่ละท่านชอบผมว่าตัวเนี้ยสวยนะครับมันได้ทรงดี นะครับ ถ้าเปลี่ยนล้อก็จะพอดี นะครับเปลี่ยนล้อจะพอดีนะครับ คันนี้ลูกค้าใช้แม็กเดิมยางเดิมนะครับใช้แม็กเดิมยางเดิม ก็แม็กนะครับเป็นสีเทา ขนาด 17 นิ้วนะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับสเปคยาง 255 70 17 ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลัง นะครับ หน้าดิสหลังดัม นะตัวนี้ ลูกค้าก็มีโครงการคือจะเอาล้อไปทำ ใช้ล้อเดิมนะครับแล้วก็เอาล้อไปทำปัดเงาแต่งนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะขอรูปมานะแล้วก็ค่อยลงคลิปเนาะไม่รู้นะครับว่าจะได้ลูกค้าท่านทำก่อนหรือเปล่านะถ้าท่านยังไม่ทำก็อาจจะลงคลิปเปล่าๆไป แก้มนะครับก็ เป็นโครเมียมเห็นไหมครับเทอร์โบตัวนี้นอกจากความสวยระบายได้จริงๆนะครับระบายความร้อนได้จริงๆนะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวที่เป็น LED นะครับตัวนี้กันสาดแท้ครับของทางฟอร์ดนะครับ ลูกค้าท่านใดชอบกันสาดลายอื่นแบบอื่นที่มีตัวหนังสือแจ้งก็นะครับถ้าท่านไม่แจ้งของแท้อย่างเดียวนะ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำ เห็นไหมครับไม่มีตัวหนังสือเลยคันนี้ไม่มีตัดแดงเลย บอลเงินดำนะครับตามคอนเซปต์ มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับแล้วก็มี smart key นะครับ สามารถล็อกรถได้แล้วก็ ปลดล็อกรถด้วยการสอดมือได้นะครับ บันไดนะครับเป็นสีดำ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ก็เป็นดำล้วนนะครับใครชอบแบบนี้นะครับก็แจ้งก๊อฟนะครับ แจ้งก๊อฟได้นะครับ ตัวขอบนะครับกระบะ liner มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว นะ มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว บันไดนะครับเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เราเพิ่มเติมก็คือครอบไฟท้ายนะครับเห็นไหม XLT ตอนใส่ครอบไฟท้ายสีดำนะครับแล้วมันตัดแดงนะ สวยมากอะเด่นนะ เด่นมากนะครับ ไม่มีตัวหนังสือเลย ไม่ชอบก็บอกชอบก็บอกนะครับ แต่เนี่ยเด่นมากเลยอะดูดิแบบ สวยครับสวยตัวจริงสวยมากคือผมถ่ายดึกนะบางทีกล้องผมก็ได้ตามสภาพนะครับ อันนี้ต้องขอโทษเจ้าของคลิปเจ้าของรถนะไม่ใช่เจ้าของคลิปต้องขอโทษเจ้าของรถด้วยนะครับพี่ แบบรีบมาถ่าย คาดท้ายนะครับหรือครอบฝาท้ายนะครับของใครหลายๆคนนะอันนี้ลูกค้าเลือกแบบเป็น3มิตินะครับเป็นสีดำ นะครับแล้วก็ทำ3มิติเห็นไหมครับคำว่า Ford เป็น3มิติ นะครับเรา ทำเป็น3มิติโดยการใช้สีเดียวกับตัวรถนะครับใครต้องการจะตัดแดงหรือต้องการพ่นคำว่า Ford เป็นสีแดงสีน้ำเงินสีอะไรนะครับเป็นสีพื้นก็ได้นะครับแต่คันนี้ทำเป็น3มิตินะเห็นไหมสวยมาก นะครับ โลโก้ Ford นะครับก็ มีกล้อง นะครับมีกล้องถอยหลังให้นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ที่ท้ายกระบะ ปั๊มนะครับคำว่า Ranger ที่ฝาท้าย กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับ เดิมๆเนี่ยถ้าไม่ซื้อแพ็กเกจมีแต่กล้องนะกับแจ้งก่อนนะจ๊ะ มาเราไปดูภายในนะครับดูภายใน ภายในคันนี้ ไม่รู้จะเห็นชัดไหมภายในคันนี้เปลี่ยนเบาะหนังนะครับ แผงตรงนี้เป็นพลาสติก นะครับก็ปั๊มลายนะครับ ตัวนี้เป็นหนังอยู่แล้วแต่เราทำ เปลี่ยนนะครับเป็นด้ายส้ม นะครับเราทำเปลี่ยนเป็นด้ายส้ม แล้วก็เบาะหนังแน่นอนครับเราทำนะครับ เป็นด้ายส้มนี่เป็นด้ายคู่อย่างนี้ นะครับ อันนี้ชุดเคลือบสี นะครับ นะครับ สวยมากคันจริงตัวจริงสวยมาก แอร์นะครับแอร์หลังนะแล้วก็มี power outlet นะครับก็คือตัว 12 โวลต์นะครับ เหมือนตัวต่อบุหรี่แหละนะครับถ้าเกิดใครจะต่อโทรศัพท์ก็ซื้อหัวแปลง ภายในเป็นสี two-tone นะครับเดี๋ยวก็ให้ดู เดี๋ยวเราดูจากภายในที่เป็นสี two-tone ก่อน ครับตัวโหนขึ้นเนี่ยมีทั้งเสา B นะทั้งสองฝั่งนะครับมันมีตัวที่เสา B นะเมื่อกี้ก็ไม่ได้เปิดเดี๋ยวก็ให้ดูนะเห็นไหม มีตัวขึ้นนะเสา B แล้วก็เสา A ทั้งสองฝั่งนะแล้วก็ภายในเป็น two-tone เนาะ เรามาดูกันที่เราเปลี่ยนก่อนเบาะหนังนะครับเปลี่ยนกับเราแล้วเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะแน่นอนครับชุดนี้ก็เหมือนข้างหลังเราเดินเหมือนข้างหลัง เห็นไหมครับ นี่ เดิมเนี่ยตัวเนี้ยเป็นพลาสติก ด้านหน้าเนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นหนัง เดินเก็บตรงนี้ก็เป็นหนังแต่ตรงเนี้ยที่เราเก็บเป็นพลาสติกไว้เพราะมันเป็นการแบบปั๊มลายอ่ะมันสวย นะครับ เบาะคนขับปรับ6ทิศทางผู้โดยสารปรับ4นะครับแล้วก็ พยายามให้ดูนะตัวเบาะมันมืดนะครับมืดนิดนึงแต่เบาะตัวจริงสวยนะครับใครต้องการแบบปั๊มลายก็ได้นะครับแต่อันนี้เหมือนที่บอกครับว่า ลูกค้าท่านเป็นผู้ใหญ่เนาะท่านก็ต้องการความเรียบนะครับความเท่ไม่ได้แบบฉูดฉาดนะครับ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับมีตัวปรับไฟสูงต่ำนะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับตัวนี้นะไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็นี่ push start นะครับ เป็น push start นะตัวนี้ ขออนุญาตขึ้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน ขึ้นไปอึ๊บ เดี๋ยวเลื่อนเบาะก่อน อยากให้ลูกค้าเห็นนะครับ ปิดประตู นะครับ สตาร์ทรถ แน่นอนเมื่อกี้ไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนเหมือนออโต้เลยครับพวงมาลัยไฟฟ้าครับปรับได้4ทิศขึ้นลงเข้าออกนะครับแอร์แบ็ก6ใบครับ สำหรับตัวนี้แอร์แบ็ก6ใบนะครับ จอดิจิตอลนะครับก็8นิ้วนะครับเห็นไหมนี่ เมื่อเราเพิ่มแพ็กเกจเราก็สังเกตได้ง่ายเลยมี นี่ตัวเปิดปิดไฟสูงนะครับตั้งได้เนาะแล้วก็ lane keeping นะครับแล้วก็นี่พวงมาลัยเห็นไหม จะมีเรื่องของตัวรักษาเลนเข้ามานะ ฝั่งนี้ควบคุมนะครับเรื่องของจอแนวนอนนะครับแนวนอนทั้งหมดก็เป็น Entertain นะครับแล้วก็ฝั่งข้างบนตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับ มาดูที่จอกลางนะครับจอกลางขนาด10นิ้วเดี๋ยวก็ปิดไฟตรงนี้ก่อน เปิดไฟนี้อึ๊บ นะครับขนาด10นิ้ว นะครับชื่อเป็น Sync 4A นะครับเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับโทรฉุกเฉิน1669 แอปพลิเคชัน Ford Pass ครบ นะครับ ครบ แล้วก็ ให้ดูอีกทีนะครับเรื่องช่วยขับขี่นะครับ 30,000 ที่ลูกค้าจ่าย Lane Keeping นะครับเตือนกันชนหน้าเห็นไหมครับ มีหมดเลยเนี่ย ระบบกันชนนะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับแล้วก็ตัวเตือนผู้ขับขี่ เห็นไหมเปิดปิดไฟสูงอะไรอย่างเงี้ยครับมีหมดแอร์นะครับเป็น แอร์เป็นออโต้นะ dual zone นะครับแยกซ้ายขวา นะครับแยกซ้ายขวา wireless charge นะครับพร้อม Type A กับ Type C นะครับโหมดการขับขี่นะครับ4โหมด เห็นไหมโหมดการขับขี่4โหมด นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ สามารถเล่นเป็น manual ได้นะครับบวกลบนะที่หัวเกียร์นะครับ เราเลือกเกียร์ได้นะเดี๋ยวก็ขออนุญาตเหยียบก่อน หมดก็เหยียบพอก็เลื่อนไว้สุดเลย นะครับเกียร์ D เห็นไหม เนี่ยเรา แป๊บนึงนะก็เคลียร์ก่อน เห็นไหมเราสามารถเลือกเกียร์ได้นะ 1/6 1/5 1/4 เหมือนกันนะครับใช้งานได้เหมือนตัวท็อปนะครับเลือกเกียร์ขับได้นะครับ ใช้ได้ทุกสถานการณ์แล้วกัน นะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับมีตัวเตือนคุณภาพน้ำมันเครื่อง นะครับมีตัวเตือนคุณภาพน้ำมันเครื่อง อันนี้ สวยงาม นะครับ ฝาก ลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามนะครับ แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ชอบแบบนี้ส่งแบบนี้ชอบแบบไหนส่งมานะครับก๊อฟแต่ง รถให้กับลูกค้าได้ทุกแบบทุกรุ่นนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ